สวัสดีค่ะ ชื่อสายฝนสุดหาญค่ะ รหัสพระอริยะ หกหกศูนย์ห้าเจ็ดเก้า ค่ะ เริ่มต้นในการปฏิบัติจับภาพพระ ได้เข้าไปฟังท่านดอกเตอร์โลด เปิด YouTube Live ออกอากาศทุกวันเสาร์ ได้เข้าไปฟังสดบ้าง เปิดฟังย้อนหลังบ้างค่ะ และมีคุณครูชื่อฤทธิลงค์ ท่านได้เมตตาคอยสอนบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติค่ะ ท่านสอนการสมาทานศีลห้า ให้เรารักษาศีลห้า ก่อนจะฝึกจับภาพพระ ท่านให้กล่าวขอพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณ และให้กล่าวคำขอขมาโทษพระรัตนตรัย ท่านให้มีสติทุกครั้งในการจับภาพพระ และเมื่อเราจับภาพพระได้มั่นคงแล้ว ให้เราอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ การส่งการบ้านทุกครั้ง เมื่อเราเจอปัญหามีอุปสรรค และมีมารผจญ ซึ่งมาในรูปแบบต่างๆ ในการปฏิบัติ คุณครูท่านเมตตาแนะนำทุกครั้ง แล้วก็ผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ ฝึกจับภาพพระช่วงแรกๆ ยังจับภาพพระไม่ชัดค่ะ พยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน และรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจมาก ง่วงนอน ปวดเนื้อ ปวดตัว ปวดคอ ปวดหัวตัวร้อน ผะอืดผะอม รู้สึกไม่สบายตัว โดนมีดบาดบ่อย โดนผึ้งต่อยบ่อยมากๆ และมีอารมณ์กระทบกับคนรอบข้าง ทำให้รู้สึกเบื่อค่ะ คุณครูท่านก็แนะนำให้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ การได้เห็นในไลน์กลุ่มที่เขาประกาศทุกวัน มีพระอริยะหลายท่านได้ปฏิบัติจนประสบความสำเร็จทุกระดับขั้น เรารู้สึกปิติ ยินดีและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ ซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจในการฝึกปฏิบัติของเราได้อย่างดีค่ะ เราจึงเริ่มพยายามฝืนความขี้เกียจเพื่อปฏิบัติ คือเริ่มอ่านธรรมะ และฟังคำสอนของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ได้ฝึกจับภาพพระบ่อยๆ ท่องพุทโธไปด้วย ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ พิจารณาอสุภะ และโหลดแอประฆังสติ เพื่อดึงจิตขณะฟุ้งซ่านกลับมาที่ภาพพระ โดยตั้งเวลาเตือนสติทุกๆห้านาที เมื่อระฆังดังแล้ว เราจะดึงจิตกลับมาจับที่ภาพพระ ท่องพุทโธไปด้วย ภาพพระก็จะเริ่มชัดมากขึ้น จนอาการขี้เกียจต่างๆ ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนั้น ค่อยๆหายไปค่ะ เราสมาทานศีลห้ากราบพระสวดมนต์ก่อนนอนท่องพุทโธ สวดพระคาถาเงินล้าน และนึกถึงพระไปด้วย ทำแบบนี้ทุกวันจนรู้สึกว่าได้กราบบนเท้าองค์สมเด็จพระปฐมค่ะ การตั้งใจจับภาพพระทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นคือ ได้มีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ บางครั้งสิ่งที่เราเห็นทำให้เรารู้คำตอบโดยอัตโนมัติ บางครั้งเรารู้ความคิดของเขาก่อนที่เขาจะพูดออกมาค่ะ และรู้สึกว่าเห็นสิ่งของนอกกาย ทรัพย์สินเงินทองเป็นสิ่งสมมุติ ซึ่งทำให้คนส่วนมากเป็นทุกข์ จากเดิมเราเป็นคนหวงสมบัติสิ่งของบ้าง แต่ตอนนี้เราสละให้ได้ แล้วรู้สึกว่าอารมณ์เพ้อฝันหายไปค่ะ และด้วยอาชีพเราอยู่ในอากาศร้อน ช่วงฤดูร้อนจะร้อนมาก อุณหภูมิความร้อน สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศา และดัชนีความร้อนสูงมาก เมื่อเรานึกถึงภาพพระลอยขึ้นมา ทำให้รู้สึกเย็นสบายมากค่ะ อากาศร้อนกลายเป็นอากาศเย็นทันทีค่ะ และทำให้เราเป็นคนใจเย็น อารมณ์เบาสบาย มีอารมณ์แจ่มใสเบิกบาน ปล่อยวางมากขึ้น ลดความถือตัว ความโลภ ความโกรธ ความหลง ลดอารมณ์กระทบกับคนรอบข้างได้ดีค่ะ รู้สึกกำลังจิตกำลังใจมีพลังขึ้น และมีความเมตตาสงสารต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ และโลกวิญญาณ รวมถึงคนที่เราไม่ชอบมานาน ก็รู้สึกสงสารและให้อภัยพวกเขาได้ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นที่เรารู้สึกได้กับตัวเองค่ะ ขอน้อมกราบขอบพระคุณ คุณครูฤทธิลงค์และท่านดอกเตอร์โลดและทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในบุญนี้ที่เมตตาคอยให้คำปรึกษาอบรมสอนแนะนำลูกศิษย์ให้มีความรู้และเป็นแสงสว่างชี้ทางให้ลูกศิษย์ในการปฏิบัติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ช่วยให้ลูกศิษย์ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ ข้าพเจ้ามีความรู้สึกปิติและซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง และกราบขอบพระคุณแม่ชีนัทที่ได้เมตตาชวนเข้าในกลุ่มพระนิพพานนี้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ